อันนี้สาขาเกสรอมรินทร์ค่ะเกสรอมรินทร์
เกสรอมรินทร์เปิดมาได้กี่วันละ
เปิดมา1เดือน
เต็มทุกมื้อไหม
เต็มทุกรอบค่ะเต็มทุกรอบพนักงานในครัวอย่างสาขาเนี่ยก็ต้องมีประมาณ60คนพนักงาน service ก็ต้องอีก40อะไรเงี้ยค่ะ
รวมแล้ว
ก็ประมาณ100คนคือเราก็มีความมั่นใจในเรื่องของ Product ในเรื่องของแบบอาหารแล้วก็เรื่อง branding ความเชื่อมั่นในการมาใช้บริการของลูกค้าค่ะ
คือราคา 1,300 เนี่ยมันไม่ถูกสำหรับการกินแบบครอบครัว มันจะมากินบ่อยๆได้ยังไงเราทำยังไงให้คนรู้สึกว่ามาได้ตลอดเวลา
เวลาที่เราทำเมนูแล้วก็ตั้งราคาหรือว่าเราเพิ่มเมนูแล้วปรับราคาขึ้นนะคะก็จะนึกถึงความคุ้มค่าเสมอ เดือนแรกๆเนี่ยก็จะขาดทุนอยู่ประมาณเดือนละล้านเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆเป็นหลักแสนภาวะขาดทุนหรือว่าที่กำไรน้อยๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณช่วง2ปีแรก
เป็นธุรกิจบุฟเฟ่ที่ต้นทุนสูง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็เงินจมอยู่ดีไหมหรือว่าไม่
ถ้ารวมกัน2สาขาใช่ไหม
สองสาขาไปเลย
ตอนนี้เป้าอยู่ที่70ต่อเดือนค่ะ
งั้นมาจิ้นเหลือแล้วประมาณเท่าไหร่ถามได้ไหม อยู่ในรายการ MINDSET เศรษฐีค่ะเป็นรายการที่เราชวนผู้ประกอบการเจ้าของแบรนด์ดังหรือว่าเจ้าของธุรกิจที่มีแนวคิดประสบความสำเร็จที่จะมาแชร์แล้วก็ให้เรามาหลอกถามนะคะว่าเคล็ดลับในการทำธุรกิจนั้นคืออะไรวันนี้อยู่กับคุณเหมียนนะคะเจ้าของ Copper Buffet บุฟเฟ่ตอนนี้เนี่ยที่นี่คือแบบ top อันดับหนึ่งอะที่พี่คุยมาทุกคนคือต้องมากิน Copper ให้ได้แต่ EP นี้เนี่ยตั้งใจถามเมียนเนาะเพื่อให้ความรู้แล้วก็เปิดประสบการณ์เนี่ยกับผู้ที่อยากทำธุรกิจร้านอาหารโดยเฉพาะคนที่ยังลังเลว่าจะเปิดร้านแบบไหนคาเฟ่ดีร้านอาหารฝรั่งดีอาหารไทยจุดเริ่มต้นของ Copper เอาชื่อก่อนทำไมเป็นทองแดง
จริงๆก็ตั้งแต่ตอนที่คิดว่าคอนเซปต์เราจะอยากจะทำบุฟเฟ่ต์นานาชาติอะค่ะคิดว่าสี copper สีทองแดงมันเป็นสีกลางๆไม่ใช่ทองไม่ใช่แพลทินัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันเป็นสีที่คนเข้าถึงง่ายก็เลย reference ทั้งหมดตอนนั้นที่ให้ interior designer เนี่ยก็จะออกเป็นสีทองแดงเป็นสี copper
ทำไมถึงเลือกทำธุรกิจบุฟเฟ่ต์ international ก็คือนานาชาติ
เป็นไลฟ์สไตล์ของที่บ้านแล้วกันเพราะว่าใช่ตั้งแต่เด็กๆคือคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบพาไปทานบุฟเฟ่ต์เนี่ยแหละค่ะ
ไลฟ์สไตล์เลยเหรอ อ๋อ
ก็จะมีแบบหลายๆร้านแถวสุขุมวิทแถวทองหล่อบ้างหรือตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องบอกว่าเราทำ
โรงแรมใช่
community mall The Sense ปิ่นเกล้าพอทำ The Sense อะค่ะคุณพ่อก็เลยรู้สึกว่าการทำบุฟเฟ่ต์นานาชาติเราทำให้มันเป็นอาหารยุคปัจจุบันแบบมีวากิวมีซาชิมิมีซูชิมีอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะช่วยดึง traffic เข้ามาที่คอมออันนี้คือเป็นเหตุผลที่เราเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจนี้ค่ะ
ลงทุนตอนแรกเลยที่เริ่มต้น Copper อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าที่ The Sense ตอนแรกเลยคือ30ล้านค่ะ
30 ล้านอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆจนณตอนนี้ถ้ารวมการขยาย2รอบแล้วตอนนี้คือจากเวอร์ชันแรกที่มีประมาณสัก150ที่นั่งแต่ตอนนี้มี400ที่นั่งอะ
โห
ค่ะ ถ้ารวมทั้งหมดก็น่าประมาณ200ล้านได้
แต่ได้ข่าวว่าตอนเริ่มต้นก็ไม่ใช่สวยงามแบบที่เราเห็นตอนนี้ใช่ไหมอยากให้เหมียนเล่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ ตอนแรกช่วงแรกก็จะมีบางเดือนเดือนแรกๆเนี่ยก็จะขาดทุนอยู่ประมาณเดือนละล้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆเป็นหลักแสนภาวะขาดทุนหรือว่าที่กำไรน้อยๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณช่วง2ปีแรก
อืมอืม ทุกเดือน
ทุกเดือนค่ะแต่ว่าบางเดือนก็คือเดือนท้ายๆเนี่ยมันเริ่มปรับขึ้นมาได้ดีขึ้น
โอเค อ่า แต่ว่า 2 ปีก็ถือว่า
ค่ะ
ต้องกัดฟันเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าด้วยความตั้งใจของคุณพ่อด้วยแหละค่ะว่าอยากจะดึง
อืม อืม
traffic เข้า The Sense
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะเป้าอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาจากกำไรจากการทำร้านอาหารแต่เป้ามันคือการดึงลูกค้าเข้ามาใช้บริการแล้วก็พอมา
อ่า
Copper แล้วอ่ะก็ไปใช้บริการที่ร้านอื่นๆ
ที่อื่นได้ก็คือหมายความว่าเราก็เป็นเหมือนเจ้าของกิจเจ้าเป็น landlord ที่หาพยายามหา
เป็น landlord อะไรเงี้ยใช่ใช่
traffic เข้ามาดังนั้นเป้าหมายอาจจะไม่ใช่แค่ตัวร้านอาหารที่ทำเงินเท่านั้นแต่ว่าก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
tenant ผู้เช่าอ่ะอยู่ได้ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ถูกใช่
แต่ว่าในมุมมองแบบเจ้าของกิจการเนี่ยเราทนขาดทุนได้แค่ไหนถึงรู้ว่า
อืม
พอหรือ
อืม
เดี๋ยวมันจะจุติของมันเอง
คุณพ่อกับเมียนเองอะตอนนั้นที่คุยกันก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะจุติของมันเองจริงๆ
คือมั่นใจใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะคือแต่ว่าอย่างที่ว่าค่ะคือสมมติว่าเราขาดทุนเดือนละล้านก็อาจจะลงมาเหลือ800,000
อืม
500,000จนถึงจุดหนึ่งอะเราอาจจะแบบเหมือนเท่าทุนเพราะฉะนั้นเราเห็นถึงการพัฒนาของยอดขายของกำไรของการบริหารจัดการที่เรามี
อืม
ก็เลยเห็นเทรนด์ที่มันดีแล้วกันแล้วก็แบบ
อืม
มีแนวโน้มที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจกับการที่จะทำ R&D ต่อลงทุนกับพนักงานลงทุนกับบุคลากรต่อ
อืม
หาซัพพลายเออร์เฟ้นหาวัตถุดิบใหม่ๆต่ออะไรเงี้ยค่ะจน
อืม
พอถึงจุดหนึ่งที่เราเรียกว่ามันเป็นเรื่อง marketing ละกันคือมันเป็นช่วงที่ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์สายอาหารนะกำลังดังด้วยก็เลยเป็นณจุดนั้นแหละที่มันจุติขึ้นมาจริงๆว่าทำให้คน
อืม แล้วจ้างไหมมีจ้างทำการตลาดไหม
ณตอนนั้นคือเขาติดต่อเข้ามาเพื่อขอทำไม่
คือยังไม่ได้ใช้เงินเลยตอนเริ่มต้น
ค่ะใช่
ถึงเวลาเนี้ยได้ใช้เงิน
จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์
คือเราจะเหมือนเป็นการตอบแทนด้วยการรับรองแล้วก็อาจจะมีเป็น voucher อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางเพจเขาก็อยากจะได้
เออ เออ
voucher ไปทำกิจกรรม
อ่าใช่ใช่ทั่วไป barter มากกว่า barter ก็คือแลกเปลี่ยนเนาะไม่ได้แบบซื้อขาย
จะเป็นในเรื่องของ barter ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่มีให้บ้างแล้วก็ให้กันไปให้กันมา
ใช่ ใช่แบบก็แลก resource กันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
อ่าเออโหแต่ว่าก็เก่งมากนะแสดงว่าสิ่งที่มัน
ค่ะ
work เนาะก็คือปากต่อปาก
ค่ะ
แล้วก็มีคนมารีวิวเขาก็มาเองด้วยสินค้าที่น่าสนใจกับบริการใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วยอดขายเป็นไงบ้าง
ถ้ารวมกันสองสาขาใช่ไหมคะ
โอ้สองสาขาไปเลย
ตอนนี้เป้าอยู่ที่70ต่อเดือนค่ะ
70 ล้านต่อเดือน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแบบธุรกิจเงินก้อนใหญ่นะหมุนไปหมุนมาใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
มันไปอยู่ที่ตอนขยายเยอะ
ใช่ตอนลงทุนก็ต้องลงทุนเพื่อที่จะให้เครื่องครัวให้การทำงาน
อ่า อืม
ให้อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันพร้อมรองรับสำหรับลูกค้า volume เยอะเหมือนกัน
จำนวนใหญ่มากเออ
ใช่คือถ้าเราลงทุนเยอะเราก็อยากจะได้ยอดขายเยอะหมายความว่าเราก็ต้องรองรับลูกค้าได้เยอะ
แน่นอน อืม
โดยให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะให้บริการแล้วก็ให้คุณภาพอาหารนะมันสม่ำเสมอได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ต้องลงทุนนะพี่ปอย <laughs> ใช่
เนาะ คือมันมาถึงจุดนี้แล้วว่าเราทำร้านที่ใหญ่มากแล้วก็มีบริการเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้น margin เหลือแล้วประมาณเท่าไหร่ถามได้ไหม
เน็ตเลยที่เหมียนตั้งเป้าไว้สำหรับปีนี้แล้วกันค่ะคือ
อ๋อ
8% แบบเน็ต
ถือว่าในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยน้อยหรือมาก
ถือว่ากลางๆค่ะกลางๆว่าประมาณคือร้านอาหารในแต่ละไซส์จะมีกำไรไม่เท่ากันถ้าสมมติต่ำสุดเท่าที่เคยทราบมาก็จะประมาณ
อืม
5% จนไปถึงแบบ15%
5% อืม
ใครบริหารเก่งหน่อยก็ 20% คืออย่างบาง
อืม
คอนเซปต์ที่ไม่ต้องใช้คนเยอะอะค่ะเหมือนกับว่าอาจจะถ้าสมมตินะคะเป็นบุฟเฟ่ชาบูก็ไม่ต้อง prep อะไรมากไม่ต้องมีคนปรุงเยอะก็คือแค่เตรียมวัตถุดิบใส่เป็นถาดๆใช่ให้ลูกค้า
เตรียมวัตถุดิบดิบๆเลย ผักก็ล้างเนื้อก็สไลด์
ประมาณนั้นก็จะใช้คนไม่ได้เยอะแต่ว่าอย่างของ Copper เองเนี่ยคือพนักงานในครัวอย่างสาขาเนี่ยก็ต้องมีประมาณ60คน
ในครัวนี้60แล้วทั้งร้านเนี่ยพนักงานเสิร์ฟ
ใช่ พนักงาน service ก็ต้องอีก40อะไรเงี้ยค่ะ
รวมแล้ว
ก็ประมาณ100คนถ้าเอาแบบเต็มอัตราเต็มรอบแล้วก็พนักงานเต็มๆเลยเนี่ยจริงๆที่นี่ก็น่าจะประมาณ120ที่เดอะเซนประมาณ150อย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้พนักงานเยอะมากคือ
ใช่
cost เป็นธุรกิจบุฟเฟ่ที่ต้นทุนสูงใช่ไหมแต่ว่าก็หลากหลายมากเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็เงินจมอยู่ดีไหมหรือว่าไม่คืออยากรู้เทคนิคในการบริหาร Inventory อ่ะ
อืม ค่ะ คือสำหรับ Copper นะคะคือเน้นเรื่องของการดึงลูกค้าเข้ามาให้ได้มากที่สุดพอเรามี
อ่า
volume แล้วอะ inventory อะมันจะหมุนของมันเองใช่ค่ะโดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยวันนี้จะต้องทิ้งอะไรหรืออะไรกันคือส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนได้มาปุ๊บ
ไปเอง อืมอืม อืม
2-3 วันหมด
หมดแหละ
อ่ะล็อตใหม่เข้ามามันจะเป็นในลักษณะนั้น
ก็คือไม่ได้มี waste แล้วก็ไม่ต้องสต็อกเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราเอาองค์ความรู้นี้มาจากไหนเพราะว่าพี่จำได้นะว่าเมียน่ะทำธุรกิจครอบครัวนะคะทำธุรกิจจิวเวลรี่มาก่อนคือฟังดูตอนนี้คือ
อืม ค่ะ ใช่
expert ด้าน Food and Beverage มาก
เหมียนคิดว่ามันเป็นการแบบดูแบบ learning by doing ของจริงอ่ะ
อ๋อสุดๆเลย
มันก็ถึงเป็นช่วงที่ทำไม2ปีแรกที่เราไม่ได้กำไรหรือว่าขาดทุนหรือเท่าทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็น2ปีที่เราได้เรียนรู้กับธุรกิจว่าอ๋อเออทำอันนี้อย่างตอนแรกเลยเนี่ยช่วงแรกๆเรามีปูด้วยนะตอนแรกที่เปิดอ่ะแล้วก็รู้ว่าเออไม่
อืม
work เพราะปูมันเสียเร็ว
เพราะว่า อ๋อ
ใช่อะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็จะค่อยๆแบบเอาเมนูบางเมนูที่ไม่
อ๋อ
work ออกเมนูไหนที่มันน่าสนใจแล้วก็ storage ได้ดีจัดเก็บได้อะไรเงี้ยก็ค่อย add เข้ามามันก็คือ
อย่างเช่นอะไรบ้างเมนูไหนอันนี้ได้ข่าวว่าที่เนี่ย
อืม ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยคือเด็ดสุด
ค่ะ signature คือก๋วยเตี๋ยวเรือซุปทรัฟเฟิลประมาณนี้
อ๋อ ซุปทรัฟเฟิล
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จริงๆลูกค้าชอบพวกซูชิซาชิมิพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็กินหมดกินรวมๆเนอะสไตล์คนไทยเนอะมีอะไรก็มานานาชาติแล้วก็นานาจิตตังกินกันไปเลยค่ะ
ใช่ ใช่ <laughs> นานาชาติ ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคือคู่แข่งก็มีไม่ได้เยอะมากในหมวดพรีเมียมบุฟเฟ่แต่ในหมวดร้านอาหารอะเมียน
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็ฟาดฟันอยู่เป็นแบบ Red Ocean เนอะ
ใช่ก็
อะไรทำให้เราแบบ
ค่ะ
survive ได้
คือด้วยความที่เป็นคอนเซ็ปต์บุฟเฟ่ต์ถ้าเปรียบเทียบกับร้านอาหารทั่วไปหมายว่าคือความคุ้มที่คนรู้สึกได้เลยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วราคาต่อหัวที่มัน
อืม
fix อะค่ะ
อืม
อย่างบริษัทที่เขาอยากจะจัดเลี้ยงอย่างเงี้ยคือเขาสามารถที่จะแบบกำหนดงบประมาณได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบนั้น
คำนวณได้เลย นี่บริษัทพี่เนี่ยทุกคนจ้องเมื่อกี้มากดดันฉันแล้วอยากจะเลี้ยงปีใหม่ที่นี่เดี๋ยวไปถามนายใหญ่ก่อนนะคะ 1,300 คุณ
นี่ปิดโซนนี้ได้เลยค่ะ
หลายสิบชีวิตปิดโซนของเขา
<laughs> โซน
ลดได้ไหมลดราคาได้ไหมคะอุ้ยลดได้ค่ะ
ได้ ได้ ตั้งใจอยากมากิน
ตายแล้วแก ทำให้ฉันต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วใช่ต้องมาแล้ว
ลดได้ด้วยค่ะก็ติดต่อมาทางเพจเรานะคะเผื่อเดี๋ยวเราช่วยได้
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันปิดโซนได้ในที่นี่ก็ดูเดี๋ยวได้ดูภาพเนอะว่ามันมีหลายโซน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้หมายถึงว่าพอมี fixed cost เนี่ยคนก็วางแผนได้แหละ
ใช่ใช่ก็ทำให้กลายเป็นว่าร้านบุฟเฟ่ที่มีราคาต่อหัวที่มัน fix อะแล้วก็มีความคุ้มค่าก็อาจจะทำให้เหมือน
อืม
eliminate competitor ได้ส่วนหนึ่ง
อื ม
ประมาณนั้นค่ะใช่
แต่พูดถึงอ่ะคือราคา 1,300 เนี่ยในมุมธุรกิจเนอะว่า
ค่ะ
มันไม่ถูก
อ่าค่ะ
สำหรับการกินแบบครอบครัวมันจะมากินบ่อยๆได้ยังไงเราทำยังไงให้คนรู้สึกว่ามาได้ตลอดเวลา
อืม เหมียคิดว่าด้วยบุฟเฟ่ไลน์ของเราอะค่ะคือตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ120กว่าเมนู แต่ว่ากว่าที่จะถึง120เมนูเราก็เริ่มมาจาก40 50 60ขยับขึ้นมาขยับปริมาณ
แล้วราคาก็ขยับไหม
ขยับปริมาณเมนูและขยับราคา
ขยับด้วยเพราะของเยอะมากนะคะต้องขยับนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาที่เราทำเมนูแล้วก็ตั้งราคาหรือว่าเราเพิ่มเมนูแล้วปรับราคาขึ้นนะคะก็จะนึกถึงความคุ้มค่าเสมอว่าถ้าสมมติลูกค้าเนี่ยไปทานอาหารแบบนี้
อืม
เป็นร้าน à la carte ที่อื่นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าโอเคคุณภาพวัตถุดิบดีราคาโอเครสชาติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้มันรู้สึกคุ้มค่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราจะต้องเหมือนคุยกับซัพพลายเออร์อยู่ตลอดเวลาหาวัตถุดิบใหม่ๆอยู่เสมอด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม แต่ว่าถ้ามาเป็นตรงนี้ล่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะว่าทำไมเราใช้เวลา8ปีกว่าจะออกจากแบบที่ของตัวเองมาแบบมาเปิดที่อื่นก็เป็นคุณพ่ออีกเหมือนกันที่มองว่าถ้าเราเข้ามาอยู่ใจกลางเมืองอะค่ะแล้วคือเราก็มีความมั่นใจในเรื่องของ
ทำไมขยาย อืม เออ
product ในเรื่องของแบบอาหารแล้วก็เรื่อง
อืม
branding ความเชื่อมั่นในการมาใช้บริการของลูกค้าค่ะก็รู้สึกว่ามันมีลูกค้าอีกเยอะนะที่เขาอยู่ไกลอะแล้วเขาคงไม่ไปปิ่นเกล้า
ไปไม่ถึง
ในการที่จะไปกินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็เลยคิดว่าด้วยความที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ทางเกสรอมรินทร์ติดต่อมาเราก็เลยคิดว่า
อ๋อ
อาจจะเป็น timing ที่ดีแล้วแหละที่เราต้องขยายมีสาขา2สักทีอะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าตอนที่ห้างเปิดก็โด่งดังด้วยที่มีหลุยส์วิตตองมี
ใช่
ร้านอาหารตรงนี้ใช่ไหมแต่อีกอันนึงที่เป็น
ใช่ค่ะ
magnet ก็คือ Copper นี่แหละที่ทำให้เปิดมาปุ๊บก็คือคนแห่แหนมาเลย
ค่ะ ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเดิมจาก The Sense ไหมหรือเขาเป็นลูกค้าใหม่กัน
มีบางส่วนค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่คือลูกค้าที่เป็น tourist เป็นกลุ่มใหม่
อ๋อ เหรอเออ
tourist ด้วยแล้วก็ คนที่ทำงานออฟฟิศแถวนี้ด้วยนะคะค่ะก็ถือว่าเป็นการ
อืม
expand customer base แล้วกันค่ะ
เนอะก็คือขยายพื้นไปที่จุดใหม่ๆทำให้ได้เจอลูกค้ากลุ่มใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ขอย้อนไปตอนที่ขาดทุนอยู่ประมาณ2ปีคืออาจจะเยอะมากน้อยหรือเป้าหมายเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันอยู่ที่ตอนนี้เรารับได้เอาว่าทุนหนาก็แล้วกันอยู่ได้อะก็ยังคาใจอยู่อะว่าบุฟเฟ่เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ดูเหมือนเงินจมคือหมายความว่าอาหารโดยเฉพาะที่นี่คืออาหารเขาทำมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นชาบูอะเนื้ออะไรที่ยังไม่ได้ขายอะก็ไปเก็บได้
ค่ะ
ฟรีซได้หรืออะไรแต่นี่คุณทำคุกไว้เรียบร้อยแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
มัน food waste มันไม่เยอะหรอ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าทำไมเราถึงทำคอนเซปต์เป็น 70% ของเมนูอ่ะเราให้ไปออเดอร์ที่ order station
อ่าอ่า
มันจะเป็น unlimited ค่ะคือสั่งถึงจะทำ
โอเค
ส่วนอีก 30% เนี่ยอย่าง seafood on ice ซาชิมิ hot dish อย่างก๋วยเตี๋ยวเวลาไปรับเองอ่ะก็ทำชามต่อชามเหมือนกัน
ทำต่อชาม
ใช่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะควบคุม food waste ได้พอสมควรเลยค่ะ ใช่
สนใจเรื่องล้างจานมากเวลาเรากินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะท่านผู้ชมกินทีทิ้งๆขว้างๆจานนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยล้างจานวันละกี่ใบเนี่ย
โอ้เยอะมากลูกค้าเต็มที่คือประมาณเกือบ300คนสมมติคูณเบาๆ
ต่อวันหรือต่อมื้อต่อรอบ
ต่อรอบค่ะ ต่อรอบต่อรอบใช่ถ้า
300 คน วันหนึ่งมี2รอบ
วันหนึ่งมี3 รอบค่ะใช่
3 รอบวันหนึ่งกับพัน
ลูกค้าประมาณเกือบพันใช่ค่ะก็ประมาณ800คนประมาณนี้
800 คนจานเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ คือถ้าคูณไปสมมติ300คนต่อรอบเนี่ยรอบหนึ่งก็ต้องเนี่ยว่าก็ต้องมีประมาณแบบ
อ๋อ
7-8,000 ชิ้นนะ
รอบหนึ่ง
<laughs> ใช่
ล้างกันยังไงอ่ะ
ใช่ใช่เครื่องล้างจานค่ะ
อ๋อ
เครื่องล้างจานซึ่งเป็นเครื่องล้างจานสายพานซึ่ง
อยู่ที่นี่หมดเลย
อันนี้ก็คือ
ล้างจานแบบเป็นโรงงาน
ใช่ใช่ค่ะจริงๆเครื่องแรกที่ซื้อที่อยู่ที่เดอะเซนส์คือมันเป็นรุ่นเดียวกันก็ประมาณ5ล้าน
อ๋อ ถูกจริต คนต้องอยากกิน
อันนี้เมียนต้องให้เครดิตทีมงานค่ะคือไม่ว่าจะเป็นทาง
อ๋อ
GM ก็ดีหรือว่าทางทีม R&D ทีมครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะการพัฒนาซอสแล้วก็วัตถุดิบการคัดเลือกวัตถุดิบในการที่มาใช้ต่างๆอ่ะคือเขาค่อนข้างจะรู้ใจและรู้ความต้องการของลูกค้า
อืม อืม
แล้วเราก็จะเห็นได้เลยเพราะว่าอย่างที่เราใช้ระบบ POS ด้วยความที่ลูกค้าต้องเดินไปสั่งพอสั่งเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าแต่ละรอบแต่ละวันลูกค้าสั่งอะไรเยอะกี่พอชั่น
อืม อ่า
ค่ะ
ก็คือเก็บ Data เก็บสถิติแล้วเอามาใช้ยังไงบ้างอะ
ใช่ ใช่ เราก็จะรู้ว่าอะไรที่มันเป็น signature ที่เราเอาออกไม่ได้อันเนี้ยเป็นเมนูที่เราจะต้องเสิร์ฟลูกค้าทุกรอบทุกวันต่อต่อไป
อ่า
แล้วก็จะมีบางเมนูที่ เราพอที่จะ rotate ได้ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าไม่เบื่อ
อืม
เพราะอย่างที่พี่ปอยว่าแบบคนจะมากินแบบเดือนละครั้งก็บ่อยมากแล้วนะ
ใช่ไหมสำหรับบุฟเฟ่ต์นะท้องแตกเดือนละครั้งก็พอแล้วนะคะเออ
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นแบบเราจะทำยังไงให้ลูกค้าไม่เบื่อ ก็การ rotate เมนูหรือการออกแบบเมนูโปรโมชั่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็จะช่วย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทางทีม R&D ทางทีมบริหารในส่วนของการคัดเลือกวัตถุดิบ
อืม
แล้วก็การพัฒนาเมนูอ่ะสำคัญมากๆสำหรับการทำบุฟเฟ่ต์ค่ะ
คือฟังดูเหมือนแบบ on the top มากตอนนี้คือเหมือนมัน smooth มากเลยในการทำธุรกิจตอนนี้นะ
ค่ะ
Copper 8 ปีแล้วอะ
ค่ะ
แล้วปัญหาที่เจอเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องล่ะ
ค่ะ
คือเราก็อยู่ใน sector service เนาะอยู่ดีเนี่ย
ใช่ ค่ะ
train พนักงานไง120ชีวิตต่อวันดูแลยังไง
ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นทีมครัวกับ service เราก็จะมีการบริหารจัดการโดยการที่เรามีแบบเน้น full time ส่วนหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นว่า
อืมพาร์ทไทม์
part time อะเยอะขึ้นเพื่อที่จะรองรับ turnover ในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พาร์ทไทม์ก็ cost สูงกว่าไหมหรือว่า
ก็
แล้วแต่ดีล
จริงๆ standard ค่ะ standard ทั่วไป
สนาทั่วไปอ่าอืม
แต่ว่าสำหรับ location เนี้ยของที่เกสรอมรินทร์เนี่ยก็อาจจะสูงกว่าหน่อย ด
อื้ม
วยความที่
อยู่ในด้านนี้นะเออ
มันมีร้านอาหารเยอะใช่ร้านอาหารโรงแรมเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าราคาที่เนี่ยสูงกว่าที่ปิ่นเกล้าด้วยค่ะราคาไม่เท่ากัน
อืม อืม
เราก็เลยโอเคเราก็ลงทุนกับเรื่องของการแบบว่าจ้างพนักงานอะไรประมาณนี้ค่ะตรงนี้เราก็
อืม จ้างคนอ่า
พยายามบริหารจัดการให้สัดส่วนของปริมาณจำนวนพนักงานนะให้มันรองรับลูกค้าได้ แล้วก็สิ่งที่จะทำในปีนี้ค่ะคือเรื่องของการ training กับเรื่องของการ
อืม
career path
อืม
ทำให้พนักงานนะเขารู้สึกว่าถ้าสมมติเขาทำงานในระยะยาวจาก part time อาจจะกลายมาเป็น full time จาก full time ขยับจาก
full time อ๋อ
wait ขึ้นมาเป็นกัปตันขึ้นมาเป็น supervisor ขึ้นมาเป็น assistant manager อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็ถือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของพนักงานมากเนอะ
มากขึ้นค่ะ ปีนี้จะในเรื่อง
เออ
HR ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราก็อยากให้พนักงานที่เข้ามาทำงานแล้วเนี่ยสามารถจะอยู่กับเราได้นานๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมอยากรู้ว่าเจอลูกค้าแปลกๆบ้างไหมมีอะไรที่แบบพนักงานรับไม่ได้
ก็อาจจะมีเหมือนเก็บจานเข้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็มีคือจานมันสวยอะค่ะ <laughs> ก็เลยเอาจานอะใส่ถุงใส่กระเป๋า
เดี๋ยวนะคะที่พี่สนใจคือกินกินแล้วหรือยังจานสะอาดปะ
ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันนะ คือเราพอดีเหมือนพนักงานนะเขาก็จะดูเป็นโซนๆปกติเขาจะเก็บจานเร็วค่ะเพราะว่าอาหารมันเยอะเดี๋ยวอาหารจานใหม่มันจะลงมา
เออ กอง เออ
ลงจานลงโต๊ะไม่ทันเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีที่วางเออ
ใช่เขาก็เลยแบบเหมือนจะเดินไปเก็บลูกค้าบอกอ๋ออย่าเพิ่งค่ะไม่เป็นไรจนพอมันครบ4ใบอ่ะเขาก็ใส่เป็นถุงค่ะแล้วก็ใส่กระเป๋าอะไร
ถุง
ใช่ใช่
แล้วเราทำไงอ่ะ
แล้วพนักงานเขาก็เลยเดินไปบอก manager manager ก็บอกว่าคุณลูกค้าครับ ขออนุญาตขอจานคืนนะครับ CCTV อยู่ตรงนี้จริงๆอะไรอันนี้ก็คือแปลกๆแปลกๆใช่
เออมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แต่ว่านอกนั้นก็อาจจะแบบสั่งมาเยอะเกินกินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย
เออทำยังไงมีนับชิ้นแล้วว่าชาร์จตังค์ไหม
ชาร์จค่ะชาร์จ
เออ
คืออย่างเช่นแบบซาชิมิอยู่บนโต๊ะ50ชิ้นอย่างเงี้ยมันไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
ใช่ก็ต้องแบบอาจจะขอเป็นแบบอาชาร์จแบบหัวหนึ่งสองหัวหรืออะไรก็ตามค่ะตามปริมาณอาหารที่มันเหลือเนี่ยค่ะ
อ่า ในฐานะเจ้าของร้านบุฟเฟ่ต์ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยมีทิปสำหรับผู้กินไหมคะว่ากินยังไงให้มันคุ้ม
ค่ะ สำหรับเมียนความคุ้มคือความชอบของตัวเองมันเพราะฉะนั้นกลยุทธ์อะค่ะมันคือสมมติเราดู120เมนูอะ
อ่า เออ120เมนูฉันจะทำยังไง
เราเลือกสัก10 เราเลือกสัก10ที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องกิน
อ๋อ
แล้วใน10อะถ้าสมมติเราอยากจะให้มันคุ้มไปอีกนอกจากรสชาติแล้วเราคิดว่าถ้าเราไปกินข้างนอกอะสมมติโฮตาเตะ
อ๋อ
ถ้าเราไปกินข้างนอกอะชิ้นหนึ่งอะมันเท่าไหร่อะเสิร์ฟมาสมมติที่อื่นเขาเสิร์ฟมา3 ชิ้นอะอาจจะคิดอยู่ประมาณแบบ300อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
อะเราจ่ายมาใช่ไหม1,400เราคิดไปเลยว่ากินมากินกี่ชิ้นอะไร
ต้อง มาทานบุฟเฟ่ต์อย่าลืมพก คือคิดเลขมาด้วยค่ะ
คือเลขใช่ใช่
เอากิน
ประมาณนี้
ที่ชอบ
กินที่ชอบเอาที่ชอบก่อนแล้วก็ดูว่าที่ชอบอ่ะเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมแล้วก็ราคามันแพงไหมเวลาที่ไปกิน
อืม ข้างนอก
ร้านอื่นๆข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ให้กินไอตัวแพงก่อน
อ่ะใช่
ตอนที่ท้องยังไม่อิ่มมาก
ก็ แล้วเราก็ลำดับเลยใน10รายการนั้นนะเอาตัวแพงขึ้นมาก่อน
ตายละ
มันจะได้คุ้ม
ฉันทำผิดวิธีมาตลอดเลยอ่ะเราก็เห็นอะไรปุ๊บเอาเลย
<laughs> เอาเลยใช่ไหม
เวลาเดินผ่านใช่ไหมบุฟเฟ่เนี่ยยิ่งลายมันกว้างๆแบบเนี้ยควรเดินวนให้ครบก่อนไหม
ใช่ ใช่ ใช่อาจจะต้องดูทำการบ้านมานิดนึงค่ะ
ดูเมนูก่อน
ดูเมนูมาก่อนอย่าง ลูกค้าต่างชาตินะคะบางคนเขาดูเมนูออนไลน์แล้วเขาเขียนโค้ดมาเลยเพราะว่าจริงๆเวลาที่ไป order station นะคะจะต้องแจ้งเลขที่โต๊ะแล้วก็แจ้งโค้ดของเมนูต่างๆใช่
เขาคุ้มแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่
ทำการบ้านมาอย่างดี
ใช่ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะทำให้กินได้คุ้มได้ประมาณนี้
หัวใจของการทำธุรกิจนี้ให้เกิดเลยอยากให้คำแนะนำหน่อยสำหรับคนที่ฟังดูแล้วแบบฉันได้
ค่ะ อืม อืม คือเมย์คิดว่ามันคือความคุ้มเลยค่ะคือถ้าเราลงทุนกับ food cost อย่างที่เมย์บอกว่า food cost เนี่ย50 กว่าเปอร์เซ็นต์อะถ้าคนที่อยากจะทำธุรกิจร้านบุฟเฟ่ต์ค่ะต้องลงทุนกับส่วนนี้จริงๆคืออย่างน้อยๆเมย์ว่าก็ต้องมี
อืม อืม
45%
อืม
คือถ้าต่ำกว่านั้นแล้วอะคือลูกค้าผู้บริโภคเดี๋ยวนี้
จับได้นะ
รู้นะ
รู้นะว่าใช้ของห่วยเออ
<laughs> ใช่กินแล้วแล้วแบบอ้าวเนื้อเหนียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบแบบซีฟู้ดไม่สดหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็มีความจำเป็นในการที่เราจะต้องหาวัตถุดิบที่พรีเมียมแล้วก็ยอมลงทุนกับเรื่องวัตถุดิบจริงๆแล้วมันก็จะเป็นปากต่อปากไปเองอะว่าลูกค้าเขาแบบเฮ้ยมาที่เนี่ยสดอร่อยวัตถุดิบดีค่ะอันเนี้ยเหมียวว่าเป็น
อืม อืม อืม
key แรกในเรื่องของการในการเลือกวัตถุดิบที่ดีแล้วก็ลงทุนกับ food cost นะคะ อย่างที่2คือเรื่องของทีมครัวทีมเชฟ R&D เราจะต้องแบบเหมือนพัฒนาเมนูอยู่เรื่อยๆเพื่อให้รสชาติมันสม่ำเสมอแล้วก็มีเมนูใหม่ๆเพื่อให้คนไม่เบื่อ
อืม ธุรกิจนี้มันดูแบบเป็น Talk of the Town แล้วก็ขายดิบขายดีตอนนี้เรารวยอะไร
ค่ะ ช่วง8ปีที่ผ่านมาที่ทำ Copper เมย์คิดว่าเรารวยเรื่อง connection ค่ะ Connection กับ stakeholder stakeholder เนี่ยก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น supplier YouTuber blogger ตัวพนักงานเองอย่างพนักงานบางคนที่ออกไปก็มีกลับมาทำงานอาจจะ
อ๋อเหรอ
คือก็มาช่วยมาเสริมทีมนะคะจากด้วยประสบการณ์ที่เยอะขึ้น แล้วก็อย่างผู้ถือหุ้นหรือว่าคนที่สนใจที่จะลงทุนหรือว่าแม้แต่ landlord ทั่วกรุงเทพเลยอะก็เป็น connection ที่ดีนะคะ คือเราโอเคอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ขยายไปในทุกๆที่ แต่ว่าการที่แบบได้ทำความรู้จักกันไว้ได้เหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่าง connection พวกนี้ไม่ได้เชิงว่าเป็น connection ที่ทำให้เราได้เงินอย่างเดียวแต่เราได้ความรู้เราได้มุมมองใหม่ๆค่ะ
อันนี้ดีมากเลยอ่ะเห็นด้วยมากเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของเงินหรือว่ากำไรอย่างเดียวนะบางทีการทำธุรกิจเนี่ยมันก็หนีไม่ได้หรอกว่า
ค่ะ ค่ะ
connection ทั่วโลกนะ
ค่ะ
ทุกคนที่ทำธุรกิจก็เราไปอ่านตำราอะไรของฝรั่งเขาก็จะพูดว่า
อืม
connection เนี่ยจะพาเราเติบโตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดีกับทุกคนไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ <laughs> ใช่
ใช่ไหมคะเขาจะได้รักเราเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะรายการ MINDSET เศรษฐีเนี่ยก็ได้มาพูดคุยกับเจ้าของร้าน Copper ที่โด่งดังมากก็ขอบคุณเหมียนมากเลยที่
ขอบคุณพี่ปอยเช่นกันค่ะ
มาแชร์ความรู้แล้วก็ทำให้
ค่ะ
รู้เบื้องลึกของการทำพรีเมียมบุฟเฟ่ต์เอาไว้เดี๋ยวขอมาปิด สักโซนหนึ่งนะคะปิดโซนปิดร้านไม่ไหวมั้งคะปิดร้านก็ขอเชิญทั้งราชประสงค์มาเลยนะคะปิดโซนแล้วก็ใครสนใจก็มาเยี่ยมชมรับประทานกันได้ค่ะวันนี้ต้องมาลองกิน
ปิดร้านหรือปิดโซน ไม่ ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะพี่ปอยค่ะ
เมนูเด็ด
เดี๋ยวเราช่วยทำ list ให้
ดีไซน์หน่อย
<laughs> ช่วยเขียนโค้ด
801 801อะไรของเธอ
ใช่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  ได้ค่ะ